หน้าตาน่าทานนะครับท่านผู้ชม นะครับ ที่นี่ถือว่าวิวดีมากๆนะครับตรงข้ามพอเรานั่งกินกันไปก็จะมีเห็นเต็มๆเลยนะเรือนจำกลางลพบุรีถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาไม่ถูกนะจำเรือนจำไว้เลยนะครับอยู่ตรงข้ามกันเลยนะฮะ สวีดัตนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เจอผมอีกเหมือนเดิมกับเอก กินเที่ยวนะฮะคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่แบบว่ามาตอกย้ำกับร้าน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำภูคานะครับ ซึ่งย้ายมาอยู่ตรงหน้าเรือนจำนะครับเดี๋ยวผมจะหันกล้องให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็น เรือนจำนะฮะแล้วก็ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ ก็คือตรงข้ามกับเรือนจำนะฮะก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับภูคาซึ่งเมื่อก่อนอยู่ในซอยแหม่มรถขุดนะฮะอยู่ในจังหวัดลพบุรีของเรานี่เองนะครับ ตรงนี้ถ้ามองไปทางด้านนี้นะครับ ก็ จะไป วงเวียนพระนารายณ์นะครับ ถ้ามองไปทางด้านนี้นะครับ ก็จะไปบ้านป่าหวายนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาทำคอนเทนต์รีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูสำหรับร้านนี้นะครับ ก็จะได้รับรางวัล ในเรื่องของ Clean Food Good Taste แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาชิม signature ให้กับท่านผู้ชมได้ดู ส่วน signature นะครับ ก็จะมีเมนูแนะนำแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น ผัดไทยกุ้งสด นะครับ สปาเกตตี้ขี้เมา แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว คั่วไก่ นะครับ ราคาก็ติดแบบนี้ให้กับท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีก๋วยเตี๋ยวต้มยำอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกาแฟนะครับทำเลตรงนี้ถือว่าเป็นทำเลที่น่าสนใจ แล้วก็เดินทางค่อนข้างที่จะสะดวกด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในนะครับ ข้างในก็จะมีที่นั่ง อีกนะฮะเข้ามาทางด้านนี้นะครับ
ตอนนี้เมนูใหม่นะคะก็จะเป็นใหม่สำหรับร้านเรานะคะ
ใหม่ๆเลย
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ผัดไทย
ผัดไทย
นะคะแล้วก็จะมี2รายการที่เราเพิ่มเติมขึ้นมา
มีสองรายการ ซึ่ง ก๋วยเตี๋ยวละก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวยังเหมือนเดิมค่ะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำใสเย็นตาโฟ
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นอาหารตามสั่งข้าว
อืม
ถ้า signature ของที่นี่ก็จะเป็นหมี่กระเฉด อาจจะเป็นหมูเป็นกุ้ง
อืมมี
เป็นทะเลแล้วแต่ลูกค้าเป็นปลาเลยแล้วแต่ลูกค้า
ครับ อ๋อครับ
ต้องการเลยนะคะ
ครับน่าทานมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ หน้าตาน่าทานนะครับท่านผู้ชม นะครับ ที่นี่ถือว่าวิวดีมากๆเลยครับตรงข้ามพอเรานั่งกินผัดไทยก็จะมีเห็นเต็มๆเลยนะฮะเรือนจำ
จำได้ไหม
กลางลพบุรีถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาไม่ถูกนะจำเรือนจำไว้เลยนะครับอยู่ตรงข้ามกันเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นร้านหนึ่งที่ติดอันดับ1ใน 5ของจังหวัดลพบุรีนะครับ ชื่อว่าร้านภูคา ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ อยู่ตรงหน้าเรือนจำจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถามพี่อ้อยนะครับ ในส่วนของรางวัลเนี่ย ที่นี่มีรางวัลอะไรบ้างครับที่ได้รับอะครับ
ได้รับรางวัลสุดยอดร้านอาหารของจังหวัดลพบุรีนะคะ ได้รับรางวัลอีกหนึ่งก็คือ
ครับ
Q Restaurant Premium ค่ะ
อ๋อ Q Restaurant Premium นะครับ
2รางวัล
ตอนแรกนี่คือเป็น Q Restaurant ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
Q Restaurant
แล้วก็ up level มาเป็นพรีเมียม
ใช่
อืมนะครับแล้วก็มีรางวัลอื่นอีกไหมครับ
รางวัลอื่นบางทีมันก็อยู่ในรวมรวมอยู่ในนั้นอะเนาะ
ครับผม
อย่างพวก Clean Food Good Taste อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรวมอยู่ในส่วนที่เป็นสุดยอดร้านอาหาร
Clean Food Good Taste ครับผม
แล้วนะคะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องดีทั้งหมด
ครับ
perfect ทั้งหมดถึงจะได้แบบสุดยอดร้านอาหารมาค่ะ
อ๋อ ครับคือปกติแล้วเนี่ย Clean Food Good Taste เนี่ยไม่ใช่ได้ง่ายนะ
ก็จะ
เออก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าจะต้องมาตรฐานระดับหนึ่งเลยนะ
ต้อง ค่ะทุกอย่างต้องคำนึง ถึงเรื่องสุขาภิบาล
อืม อืม
ค่ะเรื่องความสะอาด
อืม
เรื่อง สถานที่รวมๆทั้งหมดเลยไปจนถึง
ครับ ครับ
วัตถุดิบที่จะต้องเอาเข้าปากเรา
อืม ครับผม
ค่ะต้องสะอาด
อ๋อ ก็คือ Clean Food Good Taste เนี่ย เรื่องของความสะอาดนะครับสถานที่นะครับ แล้วก็รสชาติของอาหารแล้วก็ความสะอาดของอาหารเนี่ยก็คือจะต้องแบบ ทุกอย่างจะต้องดีเลยนะครับสำหรับที่นี่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ Clean Food Good Taste แล้วก็มี Q Restaurant แล้วก็ Up Level มาเป็นพรีเมียมนะครับ แค่ สองรางวัลนี้ก็ถือว่าการันตีได้เลยนะครับว่าภูคาก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่นี่นะครับ เป็นร้านที่สุดยอดในจังหวัดลพบุรีนะครับ1ใน
มาแล้ว
5นะครับถือว่าไม่ธรรมดาสุดยอดจริงๆนะครับ
มาแล้วก็จะต้อง
อืม
ได้ทานอาหารที่ปลอดภัยนะคะวัตถุดิบ
อืมอาหารที่ปลอดภัย
ที่สดสะอาด
ครับ
นะคะ ร้าน สะอาด
ร้านสะอาด
ค่ะ
ครับคือความสะอาดเนี่ยก็คือ
ปลอดภัยกับผู้บริโภคแน่นอน
อืมครับครับ ครับแล้วก็มีเมนูพวกกาแฟด้วยเนาะที่นี่เนาะ
ค่ะ มีเมนูกาแฟก็จะเป็นทั่วไปน่ะค่ะ
อืม ครับ
อเมริกาโน่ ร้อนเย็น คาปูชิโน่
อ๋อครับ
เอสเปรสโซ แล้วแต่
อืม
บางทีก็แล้วแต่ลูกค้าพึงพอใจนะคะในรสชาติหรือชอบสายชาเขียวก็มีค่ะมัตจะ
ครับ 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 ก็คือในส่วนของเครื่องดื่มนะฮะ ก็เป็นกาแฟทั่วๆไปนะครับงั้นคลิปวันนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ผ่านมาจังหวัดลพบุรีนะครับ ไปเที่ยวเขื่อนป่าสักนะครับหรือว่าจะมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะครับมาดูปางสามยอดมาดูวังนารายณ์หรือว่า จะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามแต่จังหวัดลพบุรีเนี่ยก็คือก็จะเป็นเมืองเก่าเมืองแก่ของบ้านเรานะครับ
แล้วก็ฝากไว้อีกนะเดือนกุมภาน่ะบ้านเราจะมีงาน
มา เดือน
แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะ
เดือนกุมภา
แนะนำลูกค้าแล้วก็
อืม
เชิญค่ะเรียนเชิญมาเที่ยวงานก็มาทานอาหารร้านเราได้นะคะ
ครับ ครับผมในเดือนกุมภานะครับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะครับ มาที่นี่แล้วก็อย่าลืมแวะมาร้านภูคาที่นี่ด้วยนะครับที่นี่สุดยอด
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูอะไรอีกนะฮะแต่บอกได้เลยนะว่าสุดยอดแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น เที่ยวที่ไหนนะครับกินที่ไหนนะครับยังไงก็เอามาฝากกับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะครับฝากกับ Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ